โอ้ยแปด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  โอ้ยยังแหลกดีครับ คุณแล้ว บาดเลยนะครับ แต่ มาได้แต่แต่ แต่แต่ เป็นคุณพี่นะครับผมจะบาดไปนะครับ ดูนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลจะพาออก มาตกปลาช่อนนะครับเนาะ จะเป็นหมาย ของน้ำธรรมชาติก็ครับผม ก็ช่วงนี้ฝนตก ตลอดนะครับเนาะก็มีน้ำไหลครับผม สำหรับ คันและอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นคัน ของอัลฟาเทคเกิลนะครับเนาะ สำหรับรอกก็จะเป็นของไดว่าทัทุลานะครับเนาะรอกแปดจุดหนึ่งครับผมเป็นสาย พี อี สอง นะครับเนาะ สำหรับเหยื่อที่ใส่วันนี้ผมจะลองใส่เป็น texasrig นะครับเนาะ ครับผมสีเหลืองครับผมเหลืองเดี๋ยวมารอติดตามรับชมผลงานแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมานประมาณครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม นะครับ เข้าหมายกันเลยครับผมติดตามรับชมผลงานครับผม สภาพบรรยากาศนะครับเนาะจะเป็น ศาลน้อยครับผม ท้องนา ครับผมตอนนี้ก็โอ้ยมีป่าครับผม โอ้ยมีปลา ปลาขึ้นมาน้ำหนำนะครับเนาะ ปลามุดท่อไปแล้วครับผม แล้วมีปลากินตรงนี้นะครับผม ตัวปลาซิวนะโอ้สองสามตัวเลยครับผม นะครับผมตัวปลา เป็นปลาซิวนะครับเนาะ เห็นไหมครับผม ตัวปลาซิวครับผม มัน คือกันกับเมืองไทยแล้วครับผม <laughs> ไปป่ามีน้ำมีป่านะครับเนาะนี่ครับผม ตัวปลาซิวนะครับเนาะ มีน้ำไป มาจากท้องนานะครับเนาะบรรยากาศ ลมลื่นครับผม ผมหาผมตัวปลาจะไปครับผม ครับผมสำหรับน้ำตัวนี้ก็จะดูดขึ้นมาจาก ทางนี้นะครับเนาะ ครับผม มีน้ำอันนี้เป็นป่าช่อนขนาดนี้ครับผมเรื่องแต่ อ๋ออยู่ครับผมไปครับ ครับผมสภาพไม้ท่านนี้ก็ย้อนแสงแน่นะครับเนาะอาจจะมืดๆแน่หน่อยครับผม ต้องขอโทษขออภัยแน่หน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมลองตีมันก็ใหม่มันก็ครับผม เดี๋ยวจะพายยางเข้าไปข้างในครับผม มันนี่ก็คอนเทนต์ง่ายๆครับผมคอนเทนต์ง่ายๆก็คือว่า ตกได้ปลาผมก็จะปล่อย นะครับนะก็จะบ่เอากลับบ้านนะครับเนาะ ครับผม น้ำก็อยากไหลแน่ครับผม สำหรับเหยื่อตัวนี้ก็จะเป็น ตะขอเล็กนะครับนะ ถ้าเกิด วัดป่านี่บ่ค่อยมั่นใจว่าจะอยู่ดีบ่นะครับนะ จังใดก็มาติดตามรับชม สำหรับฟังท่านนี่ก็มีคนมาตกปลาดูนะครับนะสำหรับ คนไต้หวันก็ส่วนมากจะมาหมายนี้ตลอดครับผม ส่วนมากจะใช้เป็นกระดีกับ นอนอย่างนะครับเนาะปลาอาจจะระแวงปลาอาจจะคุ้นเหยื่อครับผม เดี๋ยวผมจะลองย่างเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวลองตกเบิ่งจักไม้สองไม้ครับผมเพื่อไม่ปลาดื้อครับผม ลองตีไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับเทคนิค การตกเท็กซัสริกผมก็จะใช้เทคนิคเก่าๆนะครับนะ คือคือว่า งัด ปั่น สองรอบลดปลายคันนะครับนะ เพื่อให้ปลา นอนอย่างฮอดลงถึงพื้นเร็วนะครับผม ปลากัดครับผม ปลาตอดแล้วครับผม ลองมากันนะครับนะ ยังตึงมาครับโอ้ยปลากัดแล้วครับผม ปลากัดแล้วครับผมลากสายไปแล้วครับผม ลากสายไปแล้วครับผม โอ้ยยังลากไปอยู่ครับผม จุดแล้วนะครับ ผมจะวัดเลยนะครับเนาะ ดูแล้วครับผม ดูแล้วครับผม โอเค นี่แหละครับผมแต้มแรกของวัน โอ้ใส่งามครับผมใส่โลอีกแล้วครับผม สุดยอด นี่เลยครับผม ปลาช่อนใส่โลอีกแล้วสุดยอดครับผม ใส่งามเลยครับผมคน ครับผม เต็มปากเต็มคำครับผม โอเคเดี๋ยวรอปลาเนี่ยจะเบ็ดนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะยกขึ้นมาเลยนะครับ แต้มแรกของวันไปครับเดี๋ยวผมยกปลานะครับนะ ปึ๊บ โอ้แม่เจ้าใส่งามนะครับผมใส่อ้วนปุ๊กเลย นะครับผม ใส่ปลา ใส่ปลาใส่สวยๆเลยครับผม ขออนุญาตใส่กีเปื่อยเป็นนะครับนะ เดี๋ยวโชว์ปลาเบิ่งนะครับผม นะครับผมใส่ปลา ใส่อ้วนปุ๊กเลยครับผม เดี๋ยวผมก็จะปล่อยน้องลงไปคือเก่านะครับผมเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม ปึ๊บ ครับผมนี่เลยครับผมตัวปลาช่อนใส่งามๆเลยครับผม ใส่สวยๆ เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักให้เบิ่งนะครับนะว่าตัวนี้จะได้จักกิโลครับจักขีดครับผม เดี๋ยวจังเดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานกันครับผม ครับผมเดี๋ยวชั่งน้ำหนักกันนะครับนะตัวนี้น่าจะไม่ถึงโลครับผม น่าจะอยู่ประมาณจัก เจ็ดแปดขีดได้ครับผม นะครับผมศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับผม ลองสั่งมานะครับนะ จะอยู่ที่ นี่ครับผมใส่ปลา อยู่ที่แปด จุดห้าครับผม ศูนย์จุดแปดแปดขีดครึ่งครับผม นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะปล่อยน้องลงไปก็ครับผม ไป นะครับนะ ไปลูก โอเคสุดยอดครับ นะครับสภาพไม้ ตอนแรงๆนะครับนะอากาศ ยามแรงอากาศดีครับผมสุดยอดครับครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมกับผลงานกันต่อนะครับเนาะ เอา พยายามสังเกต ตรงใดที่มีป่าขึ้นจิบน้ำนะครับเนาะ เขาพยายามตีย่ำ เข้าไปจุดนั้นเลยครับผม สักสองสามเที่ยวถ้าบ่มีตัวเขาจังย้าย ไปหมองไม้เรื่อยๆครับผมสังเกต ตรงป่าจิบน้ำดีๆครับผม เพราะถ้ามีตัวนี่ถ้าตีเหยื่อพัน หนาพันปากนี่ งับแน่นอนครับผม สำหรับเทคนิค ก็จะ ใช้แบบเก่าๆนะครับนะก็สิ ยกปลายคันปั่นหนึ่งสอง รอบแล้วก็ลดปลายคันลงให้เหยื่อลงถึงพื้นเร็วๆนะครับนะ แล้วก็ปั่นขึ้นมาแล้วก็ลดปลายคันลงครับผม นะครับผม วัดมันเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวมีโต เรียบร้อยแน่นอนครับ ครับผม ปลาถือไว้ขึ้นจิบน้ำดีครับผมมื้อนี้ นี่ครับผมปลาขึ้นจิบน้ำครับผมสังเกตเบิ่ง ครับผม ปลาจิบนะครับนะ ทางนี้ก็จะมีใบไผ่หลายนะครับเนาะ ถ้าก็บ่ใช่ปัญหาครับผมขอแค่มีตัวปลาก็พอแล้วครับ เราจะลองตีเบิ่งอยู่จุดนี้ก่อนนะครับเนาะ มันสิมีตัวไม่ตัวครับผม น้ำไหลครับผมน้ำเพียงฟังแล้วนะครับเนาะ ขอโทษขออภัยนะครับเสียง ท้องห้องครับผม ได้เวลาหิวข้าวแล้วครับนะ ปลาต่ำหรือหยังต่ำครับฟองฟอดเลยครับผม นี่ครับปลาขึ้นจิบน้ำครับผม ปลาขึ้นจิบน้ำพยายามตี ให้มันเลยตรงที่ปลาจิบน้ำไปจักเม็ดสองเม็ดเนาะครับเนาะ เราพยายามปล่อยให้ เหยื่อลงถึงพื้นครับผมแล้วก็ค่อยๆปั้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ปั้นกระดกกระดกเนี่ยครับผม เพื่อ action ให้ปลาสังเกตเห็นเหยื่อนะครับเนาะ พยายามตีย่ำเข้าไปจักสองสามเที่ยวนะครับเนาะ เพื่อปลายังไม่ทันได้เห็นครับผม ตีย่ำไปสองสามที สังเกตว่าปลามันจะไล่บ่นะครับเนาะ ปลาจิบน้ำอยู่ไกลๆครับผม เราก็หาจุดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ จุดที่ปลาขึ้นเราพยายามสาดส่องสายตาไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็จำหม่องที่ปลาขึ้นไว้นะครับเนาะ นี่ครับผมปลาขึ้นอยู่ข้างๆครับผม ถ้าบ่รู้เป็นปลาในหรือปลานิลหรือปลาช่อนนะครับเนาะ ปลาช่อนนี่อาจจะอยู่ลึกแน่จังหน่อยครับผม ปลากัดครับผม ปลาลากสายไปแล้วครับผม ลากสายไปแล้วครับผม เดี๋ยว ยังตืดๆอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะวัดเลยนะครับนะ ดูนะครับผม ดูเลยครับผม นี่เลย ครับผม แต้มที่สองของวัน นี่เลยครับผม ไส้นี่ก็สิประมาณห้าหกขีดครับผม ไส้อ้วนครับผม ผมพยายามสังเกตตรงที่ปลาขึ้นครับผม จำเอาง่ายๆแล้วเขาตีย่ำไป ครั้งหนึ่งสองครั้งนะครับนะ นี่ตัวรับรองได้แน่นอนครับผมนี่ครับผม แต้มที่สองของวันหมายงามๆเลยครับผม สุดยอดครับ นี่ครับผมแล้วผมก็จะปลดปลาแล้วก็จะปล่อยน้องลงไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม สุดยอดครับ ผม ครับตอนนี้ก็ได้มาสองแต้มแล้วนะครับเนาะผมก็จะปล่อยน้องลงไปก่อนครับผม ไปลูก โอเคครับผม สุดยอดครับ ครับผมได้มาสองแต้ม ติดตามรับชมผลงานกันต่อนะครับนะ ช่วงนี้ดวงอาทิตย์ก็ ใกล้จะตกดินแล้วครับผมเริ่มจะมืดแน่แล้วครับ แล้วก็จะลองตกไปเรื่อยๆแล้วก็จะเดินย้อนกลับไปทางเก่านะครับนะ พอดีได้เวลากลับบ้านครับผม มารอรับชมว่าจะได้ตัวเพิ่มมานะครับนะ สำหรับสภาพไม้มันนี่ก็ถือว่าโอเคครับผมน้ำนิ่ง ปลาจิบน้ำดีครับผม แต่ว่าปลา จะกินบ่กินนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ สำหรับเหยื่อนี่พยายามของผมจะเน้นให้มันเป็นสีที่ว่าโดนตาโดนใจนะครับนะ สีสดสีฉูดฉาดเนี่ยจังหน่อยครับผม กับอีกแบบนึงก็เป็นสีกลมกลืนกับธรรมชาติแน่นอนครับนะเป็นสีเขียวครับผม สีเขียวสีเขียวอ่อนๆแน่จังหน่อยครับผม เดี๋ยวมาได้มารับชม ผลงานกันต่อครับผม ครับผม มาเบิ่งวิธีการกอดเหยื่อของผมเลยนะครับนะ สำหรับฟังแล้วเนี่ยผมจะกอดเป็นลายนี้เลยนะครับนะ วัดจากระยะของขอบเบ็ดครับผม ไปเบ็ดก็จะขึ้นมาอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับนะ ขอตรงนี้ครับผม เสียบพยายามเสียบเขาให้ตรงรูนะครับนะ เพราะตอนนี้จะมาเก็บปลายเบ็ดพอดีครับผม นี่ครับผม โอเคครับผม ลุยกันต่อสุดยอดครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ กำลังจะตกดินแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วครับผม หกโมงสามสิบแปดนะครับผม เดี๋ยวตกอีกสักครึ่งชั่วโมงเดียวกลับแล้วครับ 我不要，谢谢。มีคนไต้หวันนะครับนะเพิ่นตกปลาได้เพิ่นฮ้องมาถามว่าจะเอาปลาบ่นะครับนะ ผมก็ปล่อยไปแล้วครับสองตัวเมื่อกี้นี้ ก็เลยบ่เอาแล้วครับผม ไว้โอกาสหน้าค่อยว่ากัน ก็ดีครับว่ามิตรภาพ มิตรภาพตลอด การเดินทางตกปลานะครับน่าก็จะมี แบบนี้ครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าอย่างก็เป็นบรรยากาศ ของการตกปลานะครับเนาะ ความสุขของคนตกปลาครับเคยได้ตกปลาก็โอเคแล้วครับผม ได้ปลาก็ แบ่งปันครับผม บ่ซั่นก็ปล่อยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปนะครับเนาะ เก็บแน่กินแน่ปล่อยแน่ครับผม เพื่อจะได้มีปลาตกเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับผมสำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าจะ ทุ่มแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานะลี ชาแนลนะครับเนาะ สำหรับผลประกอบการมื้อนี้ก็ได้ปลาช่อนมาสองตัวครับผม ก็ใส่แปดขีดกับใส่ห้าหกขีดครับผม ก็ถือว่าบ่เหี่ยวครับผมเพราะว่ามีปลามาให้ เอฟ ซี มาให้ พี่ๆน้าๆทุกท่านได้รับชมเนาะครับเนาะครับผม สำหรับสภาพไม้มื้อนี้ก็ถือว่าน้ำนิ่งดีครับผมบ่มีลมแรงครับผม ปลาขึ้นจิบน้ำตลอด ไว้วันหยุดถ้ามีโอกาสจะมาตกปลาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้มานะลี ชาแนลขอลาไปก่อนนะครับเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ